ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Latte Coffee House ครับ
การตกแต่งของร้านนี้นะครับพี่เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ยุโรปธรรมดายุโรป luxury
เจ้า
นึกภาพออกไหมแบบหรูๆอ่ะ
ก็จะหรูหราหรูหราหน่อย แต่ที่นี่นะครับเขาแบ่งเป็น2โซน
อ่า
ข้างในนะครับเป็นแอร์เย็นๆข้างนอกเป็นแบบ
ครับ
open air ครับผมแต่วันนี้เราขอนั่งกันแบบสไตล์ชิลๆท่ามกลางธรรมชาติครับ
โอ
นี่
้ย
อันนี้เป็นลาเต้ร้อนค่ะ อันนี้เป็นบูคาราโซ
อ๋อ อันนี้ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หวานแล้วนะ แต่ว่าอยากได้ความหวานมากกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่ขอเติมเป็นน้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
แต่หนูมีอะไรมาเติมความหวานให้พี่นะคะ
อันแน่ อะไรครับ
อะไรครับ
นี่เลยค่ะ
Teapot
Teapot ใช่ค่ะ
มี teapot แบบหลอดบีบให้ด้วยบีบความหอมมันอร่อยเข้ากันทุกเมนูครับ ที่สำคัญมันหวานมากกว่าเดิมเพราะว่ามีน้องเขาเติมให้
ถ้าคุณผู้ชมมาถึงเมืองจันทร์แล้วอยากได้ที่ชิลๆแวะพักเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ Latte Coffee House เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำว่าไม่ควรพลาดครับเพราะนอกจากการแต่งร้านที่ดูมีสไตล์แล้วไฮไลท์สุดพีคอยู่ที่บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรีนี่แหละครับ และเมนูอาหารรวมถึงของหวานของที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายส่วนความอร่อยไม่ต้องพูดถึงผมนี่ยอมน้ำหนักขึ้น1วันเลยล่ะครับ ใครอยากจะมาชมชิลบรรยากาศของ Latte Coffee House เขารอต้อนรับคุณทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียว
ร้านนมหกดอนเมืองจันทบุรี บิงซูเจ้าแรกของเมืองจันทร์มีครบทั้งของหวานและของคาวในราคาย่อมเยา ทั้งโอวัลตินภูเขาไฟ เมลอน บิงซู สปาเกตตี้ ไก่คาราเกะ ร้านอยู่ข้างโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ฝั่งสะพานลอย ติดร้านสักคัลเลอร์แลบ ร้านเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง โทร 091-278-9567 พิเศษโปรโมชั่นดีๆ จากร้านนมหกดอนเมืองสาขาจันทบุรี เพียงแค่บอกว่ามาจาก My Cable ลดทันที 10% พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมืองจันทร์จัดโครงการเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำปี 2562 มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษา RBRU Anti-Drug ติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2562 นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันสุนันทาบำรุงสวนค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจร เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชนุสรณ์นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีพร้อมทั้งได้มีการมอบชุดยาพระราชทานให้แก่หน่วยงานต่างๆด้วย ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินศาลากระต่ายเทศบาลเมืองจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้กล่าวต้อนรับคณะแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ออกให้บริการ โครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจร เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชนุสรณ์ที่จังหวัดจันทบุรีโดยมีทางด้านนางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการที่มุ่งเน้นสนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีพระดำริจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ขึ้นและได้พัฒนาก้าวหน้ามาโดยตามลำดับสามารถรองรับและดูแลประชาชนให้กว้างขวางและทั่วถึงมีศักยภาพและคุณภาพด้านการแพทย์การวิจัยการบริการทางการแพทย์ที่สอดประสานกับยุคปัจจุบันสามารถยกระดับมาตรฐานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้ก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยในโอกาสครบ 10 ปีแห่งการก่อตั้งจึงได้จัดให้มีโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจรเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โดยมีพระอาจารย์ทวัชชัยธรรมทีโปและพระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ได้เดินทางมาบรรยายธรรม ฝึกสมาธิกำหนดจิตใจแก่ผู้ที่เข้าร่วมแสดงความจงรักภักดี อุทิศถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมทั้งมีการจัดหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วย มอบชุดยาพระราชทานให้แก่หน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาและองค์กรภาคเอกชน และก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มีกำลังได้ร่วมกันสมทบทุน การสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลตึก 17 ชั้น ขนาด 400 เตียง โดยบริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชี โครงการครบรอบ 10 ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจรเพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 เลขที่บัญชี 768036559 8 ธนาคารกสิกรไทย สาขาเซ็นทรัลพระราม 3 เลขที่บัญชี 0563202 467 สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ ก็สามารถที่จะสมทบเงินนะคะ เข้าร่วมโครงการได้ทั้ง2บัญชีนะคะ ก็จะเป็นการร่วมกันทำบุญนะคะ ในส่วนของการสร้างโรงพยาบาลให้สมบูรณ์ค่ะส่วนทางด้านพม.นะคะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ได้มีการจัดโครงการเชิดชูเกียรติอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2562 ที่ห้องมณีทิพย์โรงแรมนิวเทเวอร์ลอร์ดนายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดและให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ และวุฒิบัตรแสดงความยินดี ในโครงการเชิดชูเกียรติอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี ประจำปี 2562 ที่จัดขึ้นโดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี เพื่อเชิดชูเกียรติและประกาศยกย่องอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดีเด่นที่ได้ทำคุณประโยชน์และประกอบคุณงามความดี ช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและสามารถพึ่งพาตนเองได้ และก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานและความดี เพื่อให้เป็นแบบอย่างของอพม.คนอื่นๆต่อไปทั้งนี้นะคะในส่วนของอพม.ก็มีภารกิจนะคะปฏิบัติงานอย่างดีเด่นมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่น้อยกว่า 3 ปีมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเพื่อที่จะเข้ารับประกาศเกียรติคุณอพม.ดีเด่นประจำปี และอพม.ที่เคยได้รับประกาศเกียรติดีเด่นประจำปี และยังคงปฏิบัติงานดีเด่นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ รวมระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปี มีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคัดเลือกเพื่อขอรับโล่ประกาศเกียรติ และเข็มเชิดชูเกียรติอพม.ดีเด่นพิเศษซึ่งสำหรับปี 2562 นะคะก็มีอพม.ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและมีจรรยาบรรณได้รับการคัดเลือกเป็นอพม.ดีเด่นพิเศษชมเชยจำนวน1คนอพม.ดีเด่นจำนวน1คนซึ่งได้รับการประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และอพม.ดีเด่นชมเชยจำนวน6คนซึ่งก็จะได้รับการประกาศเกียรติคุณจากจังหวัดจันทบุรี ก็เป็นการพิจารณาคัดเลือกนะคะในส่วนของอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่ทำคุณประโยชน์ช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องชื่นชมนะคะสำหรับท่านที่ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดค่ะ ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะก็จัดโครงการค่ะเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะและป้องกันปัญหายาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษา RBRU Anti-Drug ค่ะ ที่หอประชุมรำไพพรรณีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกองพัฒนานักศึกษาได้จัดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษา RBRU Anti-Drug สืบเนื่องจากยาเสพติดนะคะถือว่าเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติมีการแพร่ระบาดและก็ทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งก็ส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาประเทศในด้านของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมดังนั้นรัฐบาลค่ะจึงถือเป็นนโยบายที่จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขกันอย่างจริงจังการจัดโครงการนี้ก็เพื่อที่จะรณรงค์ให้ความรู้แก่นักศึกษาในสถาบันให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กิจกรรมภายในโครงการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถาบันอุดมศึกษา RBRU Anti-Drug นะคะประกอบด้วยการประกวดแข่งขันการรณรงค์เชิงสร้างสรรค์ในหัวข้อยาเสพติดกับสังคมไทยการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงไทยสากลโดยกิจกรรมนี้ก็เป็นความร่วมมือของเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกประกอบด้วยมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์วิทยาลัยเฉลิมกาญจนาวิทยาลัยชุมชนตราดวิทยาลัยชุมชนสระแก้วสถาบันวิทยาสิริเมธีและสถาบันปัญญาภิวัฒน์ การร่วมมือการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะถึงแม้ว่ารัฐบาลนะคะจะเห็นได้ว่าต้องเป็นวาระเร่งด่วนในการที่จะต้องแก้นะคะในส่วนของเราทุกคนเองค่ะก็จะต้องร่วมกันนะคะเป็นหูเป็นตานะคะถ้าเกิดว่าเห็นสิ่งผิดปกตินะคะยาเสพติดอาจจะเข้ามาสู่ภายในชุมชนของเรานะคะก็แจ้งไปที่ตำรวจนะคะให้เข้ามาตรวจสอบเราต้องช่วยกันค่ะเพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาระบาดในชุมชนของเรานะคะพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องของการแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพซึ่งทางด้านเทศบาลเมืองจันทนิมิตรเขาได้มีการจัดขึ้นติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าค่ะ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
ตั้ม ชายผู้ซึ่งดื่มเหล้ามานานแล้วฮะ แต่ก็ยังดูปกติดีนะฮะ งั้นเราลองมาดูตับของตั้มกันดีกว่า ตับก็เหมือนแผนกที่คอยจัดการของเสียที่เข้ามาสะสมในร่างกาย นะฮะสภาพ ยิ่งดื่มมากมันก็จะยิ่ง พัง พังหมดแล้วฮะ ประสิทธิภาพของตับในการจัดการของเสียก็ค่อยๆเริ่มเสื่อม
ใช่
โชคดีที่เข้าพรรษาเนี่ยตั้มเขาวางแผนจะหยุดดื่ม
พิมพ์ลูกอ่ะ
อยู่ในบ้านอะ
สวัสดีครับที่นี่แผนกตับครับ
พักไปมันไม่มีประโยชน์ เราจะเมา
รู้ไหมคะ ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ แน่นอนค่ะ ประสิทธิภาพการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วย ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้อง
ก็บอกเลยฮะว่าตับฟื้นฟูได้ ไหวไหมฮะพี่ตั้ม งดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนนี้ทำให้ได้นะ สู้สู้สู้
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่ 2 ของ My News นะคะพาคุณผู้ชมไปส่งเสริมสุขภาพกันดีกว่าค่ะ โดยทางด้านเทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะคะ ได้จัดโครงการแข่งขันกีฬา เพื่อส่งเสริมสุขภาพความสามัคคีของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตรประจำปี 2562 ที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดไผ่ล้อมเทศบาลเมืองจันทนิมิตรนะคะได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความสามัคคีของประชาชนในตำบลจันทนิมิตรประจำปี 2562 โดยมีนายวินัยประจำเรือรองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรเป็นประธานเปิดโครงการและก็ยังได้รับเกียรติจากนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะรองผู้การจังหวัดจันทบุรีสมาชิกสภาจังหวัดส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนจันทนิมิตรเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ทางนี้การแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความสามัคคีของประชาชนนะคะนับว่าเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่มุ่งเน้นส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิตให้มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะได้เกิดความรักความสามัคคีและมีวินัยในตนเองอีกทั้งยังช่วยสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อันจะนำไปสู่ความปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดได้เป็นอย่างดี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทนิมิตรและผู้นำชุมชนนะคะจึงได้จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนขึ้นเพื่อให้กลุ่มเยาวชนและประชาชนรวมไปถึงผู้นำชุมชนคณะกรรมการชุมชนคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลและพนักงานจ้างของเทศบาลเมืองจันทนิมิตรในเขตพื้นที่ของตำบลจันทนิมิตรได้เกิดการรวมตัวก่อให้เกิดความรักความสามัคคีภายในชุมชนให้มีความเข้มแข็งลดปัญหาอบายมุขและยาเสพติดอีกทั้งเพื่อเป็นการปลูกฝังความคิดและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนและเกิดการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่หวนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและยาเสพติด คุณผู้ชมคะมิติทางการกีฬานะคะถือว่าเป็นตัวช่วยได้เป็นอย่างดีค่ะสามารถที่จะเป็นตัวหล่อหลอมนะคะให้คนในชุมชนนั้นมีความรักความสามัคคีนะคะและที่สำคัญค่ะมาร่วมกันนะคะสร้างสุขภาพใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะอบายมุขต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะช่วงนี้นะคะมีมรสุมพัดผ่านทางภาคเหนือตอนบนนะคะก็ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้นติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยที่ราบเชิงเขาในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุไปลู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านเกาะไต้หวันสู่ประเทศจีนฝั่งตะวันออกขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางในช่วง 22-25 สิงหาคมนี้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องนะคะผู้ที่เดินเรือหรือว่าไปเที่ยวทางทะเลนะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่ามีคลื่นที่สูงค่ะ ทางด้านการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีนะคะได้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะด้วยมีความจำเป็นที่จะต้องหยุดจ่ายน้ำประปาเป็นการชั่วคราวค่ะเพื่อที่จะทำการตัดประสานปรับปรุงท่อประปาที่เสื่อมสภาพนะคะบริเวณด้านหน้าของสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคจันทบุรีในช่วงกลางคืนของคืนวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคมนะคะตั้งแต่ 3 ทุ่มค่ะไปจนถึงรุ่งเช้าในช่วง 6 โมงเช้านะคะก็จะส่งผลให้น้ำประปาไม่ไหลนะคะในพื้นที่ถนนสลิดีเดชถนนศรีรองเมืองตลาดสวนมะม่วงถนนเทศบาลเนินศรีบุรพาถนนท่าหลวงถนนพระยาตังทั้งสองฝั่งนะคะเนินเอสโซหมู่บ้านทรายทองนาฏศิลป์หมู่บ้านธนากิจซอยเจริญสุขซอยสมอทองสารกลางหมู่บ้านอารีวันหมู่บ้านมณีการ1และ2หมู่บ้านการเคหะ2หมู่บ้านยนลดาวิว1และ2หมู่บ้านเดอะฮิลหมู่บ้านสิทธิกรหมู่บ้านสวยครองหลอดหมู่บ้านแกลนวิลล่าทั้งนี้ก็ขอความอนุเคราะห์ผู้ใช้น้ำนะคะสำรองน้ำไว้ใช้ให้เพียงพอในวันดังกล่าวด้วยค่ะก็ทางด้านการประปานะคะก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของท่อระบายน้ำนะคะก็จะมีการหยุดจ่ายน้ำเป็นการชั่วคราวสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่ได้แจ้งไปนะคะก็สำรองน้ำเอาไว้ใช้ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของ My News แล้วนะคะดิฉันและทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ แฮปปี้สุดคุ้มเพียงแค่ติด My Cable TV วันนี้ลุ้นรับโชคทุกเดือนรางวัลใหญ่แจกสิ้นปีประจำเดือนแจกรางวัลใหญ่แหวนทองคำ3วงรางวัลเงินสด300 บาท8รางวัลจับรางวัลกันในวันเสาร์ที่7กันยายน 2562 ติดตามการจับรางวัลได้ทางเพจ Facebook My Cable TV จันทบุรีสำหรับผู้ที่จะร่วมลุ้นสนุกไปกับเราเพียงแค่โทรมาที่ 039-323-406 ร่วมเป็นสมาชิกกับ My Cable TV
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย
ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่น ๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ
และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน PEA Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ PEA Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไป ไม่มีวันจะขัดใจ ขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไป แล้วเจอกันนะครับ
<laughs>